ໂອ້
บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
ມືດເລີຍບາດນີ້
<laughs> นึกว่ากบกินเดือนเหรอวะ
ມືດເລີຍ
ว้าว
ວ້ າວ
มีคนหนาว
สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้บ่เขียวเองเนาะได้เดินทางมาที่เมืองเฟืองอีกเทื่อหนึ่งเนาะเป็นเทื่อที่2ของรอบ1เดือนเนาะที่ได้มาครั้งนี้มาสุดแล้วนี่ก็ได้พาทุกคนไปชมสถานที่สวยงามแล้วแต่ว่าก็ยังบ่อิ่มตัวเทื่อและครั้งนี้เป็นมื้อวันที่11เดือนมิถุนายนเนาะได้กลับมาอีกหนึ่งครั้งและได้มายืนอยู่ที่หน้าผาหลวงหรือว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือถ้ำเจียนั่นเองเนาะจะพาทุกคนมาเปิดอีกมุมมองอันใหม่จะพาทุกคนเนาะมาเบิ่งสิ่งที่เอิ้นว่ามีความสวยงามที่สุดและมีสถานที่แห่งนี้แห่งเดียวและอยู่ที่แขวงเวียงจันทน์เมืองเฟืองเนาะ
เจ้าตัวขาวตัวลิง
บ้านโนนหินแห่เนาะและกับภาพบรรยากาศที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้กับแมนยืนอยู่ทางด้านเทิงแล้วเนาะก็คือหน้าห้านเนาะที่ทั้งพอกินนอนเนาะที่เพิ่นเป็นผู้รับผิดชอบและเป็นผู้ดูแลในสถานที่ดังกล่าวนี้จะพาเข้าไปทางด้านไหนก็คือบอนที่เขาจะขึ้นไปจุดชมวิวบอนที่จะมีเจียออกทางด้านเทิงพุ่นเนาะเจียออกจะแมนเป็นเวลา6โมงยังเนาะตามที่สอบถามเขาเพิ่นไว้นั่นและนี่เนาะก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมอ้อมรอบในจุดนี้เขาก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ยังใหญ่กันอยู่แท้จริงแล้วเนาะตอนที่ย่างขึ้นมานี่ก็แมนใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบว่า สาวเลยเนาะน้อยๆนึงก็ฮอดแล้วเนาะเพราะว่ามันสั่นดีเนาะย่างขึ้นมาทางด้านหลุมแล้วเดี๋ยวจะนำพาทุกคนเนาะย่างเข้าไปทางด้านในแต่ว่ายืนอยู่จุดนี้ได้กลิ่นอายละเนาะกลิ่นอายของเหยี่ยวของเจียแล้วก็มูลเจีย
กำมาตะ โอ้
แล้วก็รู้สึกว่ามีอากาศเย็น
ไหน ตัวกระหอกตัวกระหอก
ใส่ใส่
อันนี้แดงๆอยู่อันกิ่งไม้อันนี้
ใส่
นิ่งอันนี้นิ่งยอกๆเนี่ยนะเห็นบ่คนบ่นะนะนิ่งยอกๆนะตัวกระหอกกันบ่บ่
สี อ๋อเห็นปะ
เออแล้วมันแล่นขึ้นไป
โอ้มันกินมากไม่นะ
เมื่อกี้ออกมาเทื่อนึงแล้วเราออกมาอีกเทื่อนึงนะสองเทื่อละแป๊บนึงออกมาอีกแล้วตัวกระหอกบักแดงเห็นบักดี
โอ้
หกแดง
ถือว่าป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์
ๆเราว่าอยู่นี่นะมีฮอตตัวคางตัวคางตัวลิง
ว่านี่แหละขาวตัวนี้มันกินมากไม่นี่แหละ
มากินหน่อไม้ถ้ามีฮอตตัวคางนี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์
มักเบ้นวะนี่
ฮะ
แบบอย่างหนักเลยเด้
มักเบ้นวะบ่แม่นติ
มากนั่นน่ะมากโอ้มาก
หมาก
มักสักไก่จะมักอันแค่ได
เออ
มักกันได้
มันหวานว่ะ
หึ
หวานแท้เบิ่งนะ
บ้านก็
เป็นตาแซ่บเว้ย
เนาะ
กินคนกินอะไรนะ
ถ้าค่อยขึ้นเทิงเขาก็สิซีมนี่ตอนนี้
เอ้ยมันขึ้นมา
นี่เนาะคนว่าอยู่นี่นี่มีอันตัวคางตัวลิงทุกคนป่าที่มีตัวคางตัวลิงถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะเพราะว่า
อืม
ยากที่สุดถึงป่าเฮาสิอุดมสมบูรณ์ส่ำใดนะเฮาจะซอกตัวคางตัวลิงเกือบว่าบ่เห็นแต่ว่าอยู่นี่นี่อยู่หน้าผาตัวนี้ยังมีตัวคางตัวลิงเนาะเลี้ยวลงไปก็ยังเห็นตัวกระหอกตัวอย่างนะเห็นเป็นตัวบักใหญ่เลยถือว่าความอุดมสมบูรณ์แถวนี้นี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์หลายนี่เห็นนี่
ดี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 
เด้ มาอีก
ดีดีต้นไม้เด่งๆอยู่บนอุ้ยเสียดายกล้องข่อยซูมเข้าบ่ได้นะทุกคน
ไกลเติบ
ไกลเติบห่างจากนี้ไปไกลเติบ
แต่ว่ามันน่าจะได้ยินเสียงเฮามันจึงนี่นะปกติมันน่าจะหยุดอยู่บนหันกิน
มันจะมากินมากไม้นี่
แล้วเป็นอย่างมันต้องแลนเข้าแลนออกตลอด
โคตรเยอะ
ระวังหั่นแหละ
มันระวังมันหยานคน
นี่เนาะเราได้ยินเสียงนกเสียง
แม่นบ่แม่นเสียงตัวข้างตัวลิงบ่
ต่างๆ
นี่เสียงนก
นกอ่ะ
อ๋ออันนี้เสียงอีสานเขาตั้มๆนี่นะ
โอ้ยเขาจูดสวนเขานะ
โอ้มันมีไม้ไผ่ไม่อย่างน้ำแตงเนาะ
ทุกคนบรรยากาศดีบ่ค่อยว่าบรรยากาศโคตรดีเลยเนาะเห็นเนาะเบิ่งภาพกว้างๆมาพูดมองไปกว้างๆ
ถ้ามาตื่นเช้ามาจิบกาแฟครับ
นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆเนาะให้ทุกคนได้มาฟังหรือว่าจะเป็นอันซีนเนาะ
เฮ็ดดีๆนะ
มีสถานที่แห่งนี้
ดีมันๆโคตร
คิดว่ามีบ่อนเดียว
เฮ็ด มีหม้อง
ที่
อยู่ในสปป.ลาว
เฮ็ดกินเฮ็ด
ที่
กินกับเกลือ
มีทำเจี
คน
เออ
กินกาแฟ
ยออก
แม่นๆถ้าเว้าเรื่องถ้ำเจียนี่เราจะเห็นแต่ต่างประเทศคืออยู่ไทยบ่หยังนะแต่ว่าเรื่อง
เฮ็ดยาวไปโลดเฮ็ดแบบ ตามไป
อยู่บ้านเฮานี่
อันที่ว่าถ้ำเจียนี่เป็นหยังเนาะสาตีจึงดิ้นรนมาก็ญ้อนว่านี่แหละมีหากก็เห็นเป็นแหล่งเดียวที่ว่าเป็นอัน
ตามแจผม คืออยู่ต่างประเทศเขายังเฮ็ดอันยังเฮ็ดเป็นหม้องนอน
เปิด ให้อันคนมารับชมได้ที่ว่าตัวเจียบินออก
เฮ็ดบ้านพัก
แต่เราก็ต้องได้
อืม
อนุญาตเนาะจาก
แม่น
ทางพ่อเพิ่น
เฮ็ดมา
ๆถ้าเว้าถึงว่ามีตัวเจียบินออกมาจากถ้ำนี่มันก็มีหลายจุดแต่ว่าจุดที่ว่ามันจะหลายแท้ๆพอที่จะเป็นบ่อนที่ให้อันคนเฮามาชมวิวอิหยังได้นี่มันอันนี้เป็นบ่อนเดียว
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ดูแล ไป
แม่นๆ
เดี๋ยวจะนำพาทุกคนเนาะเข้าไปทางด้านในไปนี่
นี่ได้บ่
ให้
ขอเข้าเป็นคนที่สองเด้อว่าบ่มีไฟ
พ่อเพิ่นเป็นผู้นำพา นี่ไฟเฮาก็ใช้แฟลชโทรศัพท์นี่เด้อ้าย
ย่างนำก้นเราเลย
ไปเฮาสิไปตามหลัง
โอ้โห
กินเลยแม่นบ่
ไม้เจ้าตดวะ
มาสร้างว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข่อยเกือบ เหยียบพลาดแล้วได้นี่ทุกคน
เฮ้ยตกใจโอ้ตัวเจียตัวเจียเดี๋ยวซองมาดูซองมาก่อน
อื้อหือ
แล้วอย่าระวังระวังเหยียบตัวเจียเด้อ
เฮาก็บ่ทันเข้าไป
นี่นี่นี่ตัวเจียอยู่นี่นี่ระวังเหยียบเด้อนี่ นี่นี่ตัวเจียนี่ ตัวนี้มันเป็นตัวอ่อนนะทุกคนมันเป็นตัวอ่อนมันยังบ่ทันใหญ่ดีเท่านี้
ไป
โอ้
อื้อหือ
ขาแน่ขาแน่แต่บ่เห็นหง แบบมืดๆเลยทุกคนต้องได้เอาไฟสายมานำเลยทุกคนถ้าผู้ใดที่จะมาเที่ยวแต่ว่าซาตีเนาะมาใส่ น้ำก้นอ้ายเพิ่นก็คือจะเห็น
เนาะเข้ามาเย็นอากาศเย็นอยู่นี่
อยู่ติดๆเพิ่นเลยตอนจะเห็นนั้นเนาะ โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นเลย
ก็จะเห็น
โอเคขอแฟ
ต่อมามันจะมีเป็นหินงนหินขึ้นแบบนี้เนาะ
ย่างขึ้นมานี่ประมาณจากแมตรก่อนนี่
มันจะลักษณะคือเห็ดเป็นขั้นไดเอาไว้และ
ร้อยปลายเม็ดเนาะ
จะเป็น
ขั้นขึ้นคันไดนี่ได้
ห้องขั้นไดขึ้นไปแบบนี้เลย
โอ้ขึ้นได้
อ๋อนึกว่าคันไดนี่100 เมตร
รู้สึกว่ามันกิน
ค่อยขอสลบดิให้ซองนี่แป๊บนึง
มันเป็นอะไร
โอ้มันเป็นมุมต่ำ
ต้องได้ระมัดระวังหน่อยนึงแต่ว่าอากาศเย็นดีนะทุกคนนี่เนาะข้าพเจ้าเห็นแนวใดท่านผู้ชมก็เห็นแนวนั้นเนาะ นี่ก็เพื่อท่านผู้ชมทั้งนั้นเลยได้นี่ เนาะได้รับชมน้ำกัน
โอ้นี่ยอดแล้วเนาะ
กว้างๆ
กิน แหงมอจุดนี้แหงขนาดอันนี้บ่แม่นถ้ำแท้ๆเลยเนาะ
กิน
บ่แม่นบอลอยู่ของเกียร์แท้ๆได้ยังว่ามีกลิ่นแหงปานนี้
ขิว กิน
ถ้าเป็นบอลที่ว่า
ขมคอเลยล่ะทุกคนเอ้ย
เก็บขี้เกียจแท้ๆนี่แบบคือสิแห้งหนักกว่านี้หลายเท่า อย่างแรงทุกคนอย่างแรง
ຕ້ອງໄດ້ເຮັດຮາວຂັ້ນໃດຂຶ້ນຂັ້ນໃດມີເນາະບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີເສັ້ນມີຫວັງຕົກ
อยู่ถมคอเลย
อาเก็บขี้เกียจมันเหมือนบ่เคยมาลาเจียเลยบ่
ອາກາດ
ลาเจียไปเฮ็ดอัน
อ๋อ
เฮ็ดมกเฮ็ดหยังอ่ะ
ก็หักได้มันตกอีกก็ตกเลย
อืม
เบิ่งทุกคน
นึกว่าไอ้ที่จังหวะเพื่อบ้าน
สังเกตเบิ่งเนาะ
เจียหลายหัว
ก็
มี
หลายๆอัน
มันจะมีมูลเต็มไปหมดเลย
บางต้นน่ะมันตกขนาดนั้นมันตามมังหิน
เต็มไปหมดเลย อ๋อ
มันก็ตายนะ
โอ้โหคนเอาแบบนี้เลย
วิวอย่างงามทุกคนนี่
พูดนะตอนนี้มีแสงแดดส่องออกมา
หนังแบบหนังผจญภัยไปอยู่ประเทศไทยได้เลย
เอานี่
เป็นวิวที่งามหลาย
จุดนี้กินป๋อขออยากให้ทุกคนได้กินมันแบบกินจุดปุ๊กนะทุกคนสังเกตเบิ่งเนี่ยนี่ป๋อกินจนขมคอ
โอ้บินเต็มได้อย่างแม่นบ่โอ้อยู่นี่เฮาเบิ่งไปนี่เบิ่งคือเป็นสันภูเนี่ยเนาะ
นี่ตอนนี้มันอยู่บนมือนั่นเลยมือเข้าไปใน
เลิกบ่เข้าไปในจักแม่นก่อน
โอ้เข้าไปประมาณอยู่เป็นร้อยแหละ
โอ้เลย
คือว่าแห้งไข่มันเซ็งแดดบ่ส่องเข้าไปได้มันคือว่ามันอยู่บนมือ
โดย
เป็นปากโพง
เมื่อกี้นี่เพิ่นส่องไฟเข้าไปเขียวเห็นตัวเจียบินแบบเป็นลอยๆโตเลยเนี่ย
ใช่
นั่นน่ะ
คือบ่เห็น
เห็นเป็นลอยๆโตเลยบินอยู่หูน่ะทุกคนแต่ว่ากล้องอาจจะเบิ่งบ่เห็นเด้อทุกคนเดี๋ยวเราจะ
กองอาจจะบ่เห็น
ถ้าตัวเจียบินออกมาเนาะสติจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
อ๋อดี ดีทุกคนเห็นบ่ดูเจีย
อันขาวๆนี่แม่นห้อยอ่ะตัวเจียจับมาเลยบ่
มันตั้งล่างของธรรมก็มันตั้งมันมีอันล่างของธรรม
คือใยแมงมุมเนาะ
ในมุม
มันจะเป็นปากโพงแสงส่องออกมาแบบนี้ทุกคน
โค้งแบบอย่างใหญ่เลย
กินแหงเนาะกินแหงอีหลีแล้วก็มีชีวนานาพันธุ์เนาะของกองทางลุมนี้มีเลยแล้วมาอยู่ทางด้านในพุ่นเนาะเจียอย่างในพุ่นเราตอนเดินมารอถ่าเวลาเจียมาออกมันแบบมันแสะเลยน่ะทุกคนมันแบบกินสุดยอดละโอ้จุนปุ๊กกลับไปนี่จะได้กินเข่าได้บ่นี้กินแห้งไรอ๋อปึ๊บอุ้ยอุ้ยหมื่น กินแห้งหลายเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่อันหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นก็ยังบ่ได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ แต่ว่าในนามที่ข้าพเจ้าได้มาสถานที่นี้ ก็ได้ติดต่อหาผู้เพิ่นที่ดูแลแล้วก็เบิ่งแยงสถานที่ดังกล่าวนี้ ขออนุญาตจากเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นนำพามา แล้วเห็นเป่านั่นบ่ทุกคน เห็นบ่ เป่าขาวๆเนาะ อันนี้แม่นมันขี้เจีย ขี้ของเจียที่มันเก็บเอาไว้ เป็นโพรงปากถ้ำแบบนี้ สถานที่เพิ่นนอน นอนอยู่นี่ นอนเฝ้าที่ อันเฮาบ่เฝ้าดอกกะย้านคนเนาะที่เพิ่นมาทำให้เจียเนาะ เพราะว่าเจียนี่มันก็เป็นสิ่งที่สามารถเฮ็ดสร้างรายได้ให้เฮาเนาะ เพราะว่าเฮานำเอาขี้ของเจียนั้นไปขายจังซี่ ใครคือย่างมาบ่ถูกทาง ใครคือมาต่างสุเจ้าแท้ เอาสุเจ้าย่างขึ้นทางใด เดี๋ยวทุกคนข่อยงงแล้วตอนนี้ โอ้โห นี่แบบนี้เลย อ๋อ เป็นห้านแบบนี้เลย พ่อให้คนเดียวบ่
ฮะ
พ่อให้คนเดียววะนี่
เออก็ไอ้น้องกันมาเห็นเหมือนกัน
แต่ว่าตัวเพิ่งนี่อ้ายเอาทุกปีแล้วแม่นบ่เพราะว่าเห็นเป็นอันฮอด7
อันน่ะ
7 8ครั้งแล้วเห็นห้อยเก่า
บ่มัน บ่ได้เอาหักรถ
เนี่ยทุกคนหนาค่ะ
โอ้มันอันเก่าแล้วมันก็ลดลง
มันเก่ามันก็โดนลงของมันอยู่ใหม่
แล้วมันก็มีทางใหม่มาอยู่แล้วก็นี้
มีหนทางผึ่งเนาะ อากาศยังร้อนอยู่เนาะ ต้องได้รอถ่าอีกเป็นชั่วโมงพุ่นเลยเนาะ
ห้อย
เพราะว่าเขา
โอ้พอเป็น20-30ครั้งเลยทุกคน
อ๋อ
นี่ มันเห็นเกือบมาเป็น 20-30 ครั้ง
มันมาอยู่มันก็นี้มาซะ
เพราะว่าน้ำมันน่าจะอดอันอุณหภูมิบ่ได้เพราะว่าทางหน้านี่มันเป็นอันอุณหภูมิแบบว่าหินน่ะนะ
ความสวยงาม
เห็นปะ
ทุกคนพูดเนาะ
ทางเพิ่งฮอด20-30หังแต่ว่าเหลือแต่หางเดียวที่เป็นอันทางอันที่เบิ่งได้
ตุ๊บรรยากาศทางด้านเทิงนี่ตอนเช้ากับ ตอนแลงนี่ครับตอนที่ตะเวนใกล้ตกดินนี่สุดยอดเนาะค่อยว่า พูด
ก็เรียกไปมุ่งมันนั่น
ป้า แม่สาว30หังเหรอ
เอาแนวลงไปนี่เห็นไฮนาเนาะข้างหน้าก็สุดอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นห้างให้เฮามาเที่ยวยืนแถวชม
ยังร้อยหังอยู่เนาะ
จุดที่เฮามาครับพูดเนาะ
อันนี้เอาแล้ว ทั้งบ่แม่มันหนีหมดแล้ว
ฮะ บ่ได้เอาก็
อันนี้นี่เนาะมันอยู่นี่นี่ทางนึงนี่ทางนึง
มี2 จุดเนาะที่เพิ่นเฮ็ด
แล้วก็ห้อยเก่าเอาห้อยดำๆนี่เป็นห้อยไฟจุ
ห้านเอาไว้
ບໍ່ ມັນຕັ້ງ ເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ກວນມັນ
ມີ 2ຈຸດ ນີ້ເຮົາເບິ່ງຈາກຈຸດມຸມນີ້ເນາະທຸກຄົນ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່
ເປັນທາງເພິ່ງທີ່ວ່າມັນຢູ່ບ່ອນ ໂລ່ງໆ ມີຕົວນົກຕົວຫຍັງມາກວນ
ແບບ ນີ້ເລີຍ ຈຸດນີ້ເນາະທີ່ເປັນປາກຖ້ຳ ເວລາເຈຍບິນອອກບິນເຂົ້າເນາະ ກໍຄືຈະເປັນຟອງດຳໆ ກໍຄືເປັນໂປ່ງລັກສະນະຄືເປັນໜ່ວຍໄຂ່ເນາະທຸກຄົນ ຈະເຫັນບໍ່ທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືຈຸດນີ້ເອງທີ່ວ່າພວກເຮົາມາລໍຖ້າຫາບິນເຈຍອອກເນາະ ກໍຄືຈະມາລໍຖ້າເບິ່ງຕອນເຈຍທີ່ຈະບິນອອກ ກໍຄືຈະເປັນຊ່ວງ6 ໂມງຍັງເນາະ ກໍອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຮອດແລ້ວເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ທຸກຄົນຈະສັງເກດເຫັນວ່າມັນຈະເປັນເນີນລົງເຂົ້າໄປເນາະ ກໍຄືທາງທີ່ພວກເຮົາຍ່າງອອກມາເມື່ອກີ້ນີ້ ກໍຄືສ່ວນທາງດ້ານນັ້ນເອງ ນີ້ກໍລໍຖ້າເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນບໍລິເວນນີ້ເຮົາກໍຈະສັງເກດເຫັນມີຂີ້ເຈຍເນາະ ຂີ້ເຈຍເນາະ ທີ່ອ້າຍເພິ່ນເວົ້າມານີ້ເນາະ ຈະເປັນເມັດດຳໆແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ນີ້ຂີ້ເຈຍແບບນີ້ເນາະ ເມັດດຳໆແບບນີ້ ນີ້ຄິວໆເດ້ເນາະ ຕອນນີ້ມັນຢູ່ໜ້າປາກຖ້ຳເນາະ ເວລາລົມພັດເຂົ້າແລ້ວມັນພັດຕີອອກມາຈັ່ງຊີ້ ຂ້າພະເຈົ້າເນາະໄດ້ກິ່ນເລີຍ ໄດ້ກິ່ນແບບ ມັນຊິບໍ່ສ້າງບັນລະຍາຍເນາະ ມັນກິ່ນຂິວ ກິ່ນເໝັນ ກິ່ນແບບ <sighs> ບໍ່ສ້າງທີ່ຈະບັນລະຍາຍເນາະ ແຕ່ວ່າສັງເກດເຫັນມັນຈະມີຄວາມສວຍງາມເນາະ ຖ້າເຮົາເບິ່ງໃນມຸມມອງທີ່ມີຄວາມສວຍງາມ ມັນກໍຈະສວຍງາມເນາະ ນີ້ນະ ຈຸດນີ້ເອງ ໜ້າຜາຕ່າງໆເນາະ ເປັນກວ້າງແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວບໍລິເວນນັ້ນຂອງເພິ່ນເອງກໍເຮັດເປັນສາລາເອົາໄວ້ພັກຜ່ອນສຳລັບເພິ່ນເອງ ແລ້ວກໍເອົາໄວ້ສຳລັບຕ້ອນຮັບແຂກຄົນເນາະ ທີ່ມາຢ້ຽມມາຢາມ ທີ່ຈະສົນໃຈທີ່ຈະມາກໍສາມາດມາໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດເປັນຮ້ານເອົາໄວ້ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງແບບນີ້ ນີ້ເນາະ ປາກຖ້ຳກວ້າງໆແບบนี้เลย นี่ทุกคน ถึงด้านเทิงพุ่นเนาะ จะเห็นว่ามีหางผึ้งเนาะ นี่อย่างที่ทุกคน มีหางผึ้งต่างๆ โอ้ นกแอ่นบินเข้าอยู่ไหนพุ่นเนาะ น้องก็นั่งท่าได้เกือบว่าชั่วโมงปลายแล้วเนาะ รอท่าอยู่ นี่เนาะ หน้าปากผาจะเป็นลักษณะนี้ ความสวยงาม นี่เป็นสิ่งธรรมชาติสร้างขึ้นแล้ว เพิ่นก็เป็นผู้ที่เบิ่งแยงและดูแลสถานที่ดังกล่าวนี้ เพื่อจะอาศัยเนาะ เจียอาศัยเฮาเป็นผู้ดูแลให้เฮาเบิ่งแยงมัน มันก็ให้ประโยชน์แก่เฮาก็คือเฮาได้ขี้มูลจากเจียนั่น เพื่อเป็นกะเอาไปเฮาสร้างรายได้เนาะ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนาะ ถ้าว่าเขาจะมาเขาต้องได้ขออนุญาตแล้วก็สอบถามทางอ้ายเพิ่นเนาะ เพิ่นให้มาก็จึงมาได้เนาะ นี่งามหลายเนาะ จุดมุมนี้ถ้าเดียวเนาะ ค่อยจะตั้งเอาไว้มุมนี้ แล้วก็รอท่าให้เจียบินออกมาแล้วทุกคนจะเห็นว่าเจียน้อยหลายส่ำใดเนาะ อันนี้คือจุดที่หลักๆเลยที่เดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ใช้เวลาเกือบว่า4 ชั่วโมงเนาะ มาฮอดสถานที่ดังกล่าวนี่ถือว่าลำบากลำบน แต่ว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมฟัง อันนี้คือไอ้สันติเนาะ เป็นผู้ร่วมในการเดินทางครั้งนี้ ก็ถือว่าขอบใจนะอ้ายเพิ่นเนาะที่แบบว่ามาเป็นหมู่มาเป็นคู่ร่วมในการเดินทางอีกทีนึงเนาะ
ครับ
ฝากติดตามในช่อง YouTube ของเพิ่นก็คือช่อง The Hero Laos เนาะปัจจุบันนี้เพิ่นเองก็ได้ผ่านกฎต่างๆแล้วแล้วก็
โดย หากะผ่านทิศหนึ่งเนาะทุกคน
สร้างรายได้เนาะ ก็ฝากทุกคนติดตามเติมได้ เดี๋ยวจะขึ้นไทโทด้านลุ่มให้เด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้จุเฮาทั้งสองคงแน่
โดยก็ ขอบ
เพราะว่ามาครั้งนี้เนาะมันได้ใส่หลายอย่างเนาะใส่ความตั้งใจแล้วก็ใส่ความมุกมั่นพยายามอีหลายหลายนะทุกคน เบิ่งมุมนี้บาทนี้นะมาเบิ่งภาพโดยรวมเนาะทางด้านลุ่มพูดก็จะเป็นส่วนของประชาชนเนาะก็คือส่วนของอ้ายเพิ่นเองส่วนของพ่อเพิ่นเองนั่นแหละเนาะที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ส่วนของเพิ่นก็จะเป็นส่วนหมากเงาะด้านลุ่มเพิ่นเนาะกำลังตัดหญ้าอยู่เนาะบรรยากาศ ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍທົ່ງນາ ພະອາທິດກຳລັງຈະວິດຈາກຂອບຟ້າລົງສູ່ດິນແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍລໍຖ້າຕອນເຈຍອອກມານັ້ນເອງເນາະ. ເສັ້ນທາງທີ່ມາກໍພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ ພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍລໍຖ້າຢ່າງດຽວເດ້ເນາະ. ຈອດນີ້ກໍມີແຕ່ວ່ານັ່ງລົມກັນລໍຖ້ານີ້ເນາະ. ຈຸດບໍລິເວນໜ້າມັນຈະເປັນລັກສະນະປະມານນີ້ ພາບໂດຍລວມເນາະ. ນີ້ອອກມາແລ້ວທຸກຄົນ ໂຕເຈຍອອກມາແລ້ວ.
ຄົນໜາວແຕກເຈຍ.
ຕອນນີ້ແມ່ນເວລາ 17 ໂມງ 48 ນາທີເນາະທຸກຄົນ.
5 ໂມງ 48 ທຸກຄົນ ມື້ວານນີ້ 45 ມື້ນີ້ 48 ທຸກຄົນ.
ພຸ້ນເນາະ.
ຄົນຕະຫຼາດຄວາມງາມ.
ອໍ
ຄົນ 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 ຄົນຂາຍເລີຍ ທຸກຄົນ.
ອໍ ຫຼາຍບັດນີ້ນະ.
ບິນອອກ ເປັນ
ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນພັນໂຕເລີຍ ນີ້ມັນລ້ານໂຕ.
ມັນໄປເປັນເລົາໄປເລີຍ.
ວ້າວ ເປັນແລວ. ເອົາ ໂດຣນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຫວາ?
ຍັງ. ໂອ້
ແຮງຫຼາຍເລີຍ ຄົນໜາວແຕກທຸກຄົນ. ເອົາແຫ່ມາຄວງນີ້ໄດ້ຫຼາຍເອາະທຸກຄົນ.
ອໍ ທ່ານຜູ້ຊົມ
ນີ້ເນາະ ເປັນທີ່ມາຂອງຄຳວ່າ ເພິ່ນຂາຍຂີ້ເຈຍເທົ່າໃດກໍບໍ່ໝົດນະທຸກຄົນ.
ວ້າ
ນີ້ ເບິ່ງເຕັມໆເລີຍນີ້ ຄວາມຫຼາຍເນາະ.
ເຫັນເຕັມໆເລີຍ.
ຖ່າຍໄປຫາທາງຟ້າໄໝ? ຮະ? ຖ່າຍໄປຫາເມືອງຟ້ານີ້ຈະເຫັນອັນໂຕເຈຍ ເຫັນໂຄດງາມເລີຍນີ້.
ນີ້ທຸກຄົນເຫັນບໍ່?
ມັນເປັນມຸມນີ້ນະ.
ເວລາມັນລົງໄປ ມັນຈະໄປເປັນກຸ່ມເປັນກ້ອນໄປເລີຍ ມັນຈະລົງໄປລຸກໆ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ໄດ້ບິນຂຶ້ນສູງເນາະ ມັນບິນລົງໄປຕ່ຳໆ. ຄົນໜາວແຕກທຸກຄົນເລີຍ.
ອໍ ຫຼາຍທ່ານ
ບືນຫາຍ ອອກມາຈາກນີ້ ມັນຈະເລີ່ມບິນລົງໄປ ມັນຈະໄປໄກລຸ່ມເນາະ ມັນຈະລົງໄປທາງລຸ່ມບ່ອນຕົກ ມັນຈະບໍ່ບິນສູງ. ຢ່າຕຳໜ້າພະນ້ອຍເດີ. ບໍ່ແປກເນາະທີ່ວ່າມັນຈະຕຳກັນແລ້ວມັນຕົກພື້ນຫັ້ນນະ ມັນຫຼາຍເນາະນີ້.
ໂອ້
ບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິຫຼາຍປານນີ້.
ມືດເລີຍບາດນີ້.
ນຶກວ່າກົບກິນເດືອນແມ່ນຫວາ?
ມືດເລີຍ.
ວ້າ
ວ້າວ
ມີຄົນໜາວ.
ໄດ້ຍິນສຽງບໍ່?
ສຸດທີ່ໜ້າຕື່ນເຕັ້ນເລີຍທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ເປັນຄັ້ງແລກເນາະທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເດີນທາງມາ ແລ້ວກໍໄດ້ມາຊົມຄວາມສວຍງາມແບບນີ້ ແລ້ວກໍເຫັນເປັນຄັ້ງທຳອິດເນາະທີ່ວ່າມີໂຕເຈຍຫຼາຍຂະໜາດນີ້ເນາະ ບິນອອກຈາກປາກຖ້ຳ. ບິນທຸກຄົນ ມືມັນໄປຈະໄປເປັນສາຍແບບນີ້ເລີຍ ພຸ້ນ.
ເນາະ ພຸ້ນເນາະ ແຮ່ງບວກກັບພະອາທິດເນາະ ກຳລັງຈະຕົກກັນວ່າທຸກຄົນ ມັນໄປພຸ້ນເລີຍ ພຸ້ນເນາະ ພູຢູ່ໄກໆພຸ້ນ
ມາຢູ່ບ່ອນນີ້ຂຽວເຫັນບັກດີໆ ນີ້
ພຸ້ນເນາະ ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ນະ ສັນພູນະ ເບິ່ງສັນພູຫັ້ນ
ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ເຮົາຈະເບິ່ງຂຶ້ນໄປຫັ້ນນະ ສາຍເຫັນບໍ່?
ໃສ
ຫັ້ນນະ ເທິງພູນະ ເທິງອັນຟ້ານະ ເຫັນສາຍບໍ່? ມັນຈະບິນໄປນະ.
ອໍ
ມັນຈະບິນລົງມານີ້ ອ້ອມໄປຮອດສັນພູນັ້ນ ແລ້ວມັນຈະບິນເປັນສາຍນີ້ ຈະເບິ່ງທາງເທິງຟ້າແມ່ນ ມັນຈະບິນເປັນສາຍເປັນສາຍອອກມານີ້ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ຫັ້ນນະ ມັນຈະບິນອ້ອມຫັ້ນນະ ເປັນວົງມົນຫັ້ນນະ.
ບໍ່ເບິດປານນີ້.
ທຳອິດອັນວ່າ ຄິດວ່າມັນຊິອອກນີ້ ແລ້ວກິນຊອກກິນແຖວນີ້ເນາະ.
ບໍ່ ມັນໄປທົ່ວເລີຍນະ ພຸ້ນ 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 ໃຫ້ໄປເປັນກ້ອນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ແມ່ນລະ.
ອັນນັ້ນນະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນເນາະ ໃຫ້ໄປເປັນກ້ອນເລີຍພຸ້ນ ເປັນກຸ່ມເປັນກ້ອນເລີຍ.
ພຸ້ນນະ.
ແມ່ນ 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 ບໍ່ທັນດອກ ບໍ່ທັນ ບໍ່ທັນ. ເດ້ ເບິ່ງອັນສັນພູເຂົາອັນວ່າມັນຈະເຫັນເປັນສາຍບໍ່ ຍາວ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ແລ້ວມັນກໍຈະເປັນສາຍຂຶ້ນມານີ້ ນີ້ ສາຍຂຶ້ນມານີ້ ມານີ້. ດຽວເບິ່ງອັນໂຕອັນໜ້າປາກຖ້ຳອີກເທື່ອໜຶ່ງທຸກຄົນ. ຍັງບໍ່ໝົດ ດຽວນີ້ຜ່ານໄປ
ບໍ່ຫຼັກໝົດ
ແມ່ນ ແມ່ນ ເພາະ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເອົາໜາເອົາເສືອອາດຈະໝົດ ຕົ້ນ
ອະນຸລັກໄວ້ເດີ
ພໍມາຢູ່ອາດຈະເກືອບຊິໝົດ. ອັນນີ້ເອົາໄປອະນຸລັກວ່າເຜົາຕະຫຼອດ ມັນຫຼາຍຂຶ້ນ ຫຼາຍຂຶ້ນ.
ເຮົາຄວນຈົ່ງເອົາໄວ້ ມັນເປັນສິ່ງທີ່
ບໍ່ຊັ້ນກໍລູກຫຼານກໍບໍ່ເຫັນວ່າຊັ້ນ ອາດຈະໝົດ. ຄັນເຮົາບໍ່ປົກປັກຮັກສານະ ມັນກໍໝົດເນາະ. ແມ່ນ ເປັນສິນຄ້າເດ້ ໄປຂາຍເດ້.
ມັນ
ຈັ່ງວ່າ
ເຮົາກໍໄດ້ປະໂຫຍດຈາກຫົວມັນ ມັນກໍໄດ້ຈາກເຮົາ ໄດ້ຈາກເຮົາ ເຮົາກໍເປັນຜູ້ດູແລມັນ
ຄຸ້ມຄອງມັນ ມັນກໍຂີ້ໃສ່ທາງ ມັນກໍເອົາຂີ້ມັນໄປຂາຍ.
ແມ່ນ
ມັນວ່າ <laughs> ທຸກຄົນຜູ້ເພິ່ງພາກັນລະຫວ່າງເຮົາກັບມັນວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮົາເປັນຜູ້ຮັກສາມັນ ມັນເປັນຜູ້ຊອກ ຕອນແລງຈຶ່ງໄປຊອກກິນແມງໄມ້ ແລ້ວກໍມາຂີ້ໃສ່ຖ້ຳເຮົາ.
ຈຸດດີມັນອັນໜຶ່ງກໍຄືມັນກິນແມງໄມ້ຢູ່ໃນສວນ.
ກິນແມງໄມ້ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນອັນທຳລາຍຜົນລະປູກຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນວ່າຊະ ກິນແມງໄມ້.
ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປທຳຮ້າຍ
ບໍ່ທຳລາຍຜົນລະປູກຂອງແມ່ປະຊາຊົນ ມີແຕ່ໄປ
ແຮ່ງດີຊ້ຳເນາະ ເວລາ ໄປສວນກ້ວຍຂອງເຂົາເຈົ້າ ໄປຫຍັງຊີ້ ໄປກິນແມງໄມ້ ກິນອີ່ຫຍັງ
ແມ່ນລະ ແມງໄມ້ທີ່ທຳລາຍພືດພັນທັນຍາຫານຂອງແມ່ປະຊາຊົນຫັ້ນວ່າຊັ້ນແມ່. ອັນນີ້
ເລີ່ມອ່ອນແລ້ວເດ້ ເລີ່ມ
ນົກແອ່ນ ນົກແອ່ນກໍບິນ
ກໍເປັນຊົ່ວໂມງ ແຕ່ລາວນ້ອຍ ແຕ່ກໍປ່ອຍນ້ອຍເຂົາເນາະ ກໍເປັນຊົ່ວໂມງຍັງໝົດ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກກີ່ລ້ານໂຕຂອງມັນ.
ຫຼາຍລ້ານ
ຫຼາຍລ້ານ
ຫຼາຍລ້ານ.
ທຳອິດຄິດວ່າມີແບບກຸ່ມໜຶ່ງສອງກຸ່ມຊີ້ນະ ບິນວູ
ໂອ້ຍ
ເຮົາຄິດຈັ່ງຊີ້.
ແມ່ນໆ ຄິດຄືກັນ ຄິດວ່າມັນອອກມາເປັນກຸ່ມເປັນກ້ອນ ບາດດຽວເຮົາຖືເບິດເລີຍຫັ້ນນະ. ແຕ່ບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິອອກມາເປັນສາຍຂະໜາດນີ້. ຢູ່ນີ້ຫັ້ນຈັກນາທີແລ້ວນີ້ ເກືອບວ່າ
ໂອ້ຍ ແບັດຈົນເບິດ.
ນີ້ຍັງຢູ່ເລີຍ ສຸດລະ ທີ່ໄດ້ເຫັນແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ມັນເປັນເຈຍນ້ອຍເນາະ ເຈຍພັນນ້ອຍ.
ເຈຍພັນໃຫຍ່ກໍຢູ່ນຳດຽວນີ້ຫວາ?
ບໍ່ ບໍ່ຢູ່ເລີຍ ມີແຕ່ນີ້ກໍຢູ່ ມີແຕ່ເກຍນີ້ກັບນົກແອ່ນນີ້. ນົກແອ່ນຖືວ່າສີ່ຊະນິດຢູ່ນຳກັນນີ້ ມີສີ່ຕະກຸນນົກແອ່ນນະ.
ປາກຖ້ຳ
ຕະເກຍນີ້ກໍຕະກຸນດຽວນີ້.
ໂອ້ ເພິ່ນ
ຄັກເນາະທຸກຄົນ ຄັກສຸດໆເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ມີແລ້ວ ຢູ່ກິນໝົດ.
ເນາະ ຈະສັງເກດເຫັນເນາະ ບ່ອນທີ່ອອກມາ ແລ້ວຈະອອກມາແຕ່ດ້ານເທິງຂອງປາກຖ້ຳເລີຍເນາະ ຈະບິນອອກມາທາງເທິງປາກຖ້ຳ ຈະບໍ່ຢູ່ເຂົ້າໃກ້ເນາະ ອາດຈະເບິ່ງຢູ່ໄກໆແບບນີ້. ກໍຄືປາກຖ້ຳບ່ອນທີ່ອັນພວກຂ້ອຍເນາະ ຍ່າງມາຕອນສວຍເລີຍເນາະ ທີ່ພາທຸກຄົນມາເນາະ ຍ່າງຢູ່ ມັນຈະຢູ່ດ້ານເທິງຂອງກ້ອນໂງ່ນຫີນເທິງຫັ້ນເນາະ ເທິງຂອງຖ້ຳຫັ້ນເນາະ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ເວົ້າຈົນບໍ່ຖືກ.
ເກີດມາບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ຈັກເທື່ອເດີທຸກຄົນເດີ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເຮົາ.
ຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ເຫັນແບບນີ້. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ອະນຸລັກຮັກສາເອົາໄວ້ເນາະ ກໍຄືເຈຍທີ່ມັນມີຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນມີບ່ອນດຽວໃນປະເທດລາວ ມີບ່ອນດຽວໃນ ສປປ ລາວເນາະ ກໍຄືສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ເນາະ ທີ່ມີເຈຍຫຼາຍຂະໜາດນີ້ ທີ່ຍັງຄົງຫຼົງເຫຼືອແບບນີ້ ກໍຍ້ອນວ່າເຮົາອະນຸລັກຂອງມັນ. ຄັນເຮົາບໍ່ອະນຸລັກເນາະ ກໍຄືເຈົ້າເຫັນຂ້ອຍກໍຢາກໄດ້ ຢາກໄປຂ້າໄປອັນນີ້ມານີ້ເນາະ ມື້ນີ້ເຈົ້າຂ້າ 10 ໂຕ ມື້ອື່ນເຈົ້າຂ້າສອງໂຕ ຫຼາຍໆມື້ຫຼາຍໆໂຕ ຫຼາຍໆສິບເນາະ ມັນກໍເປັນການສູນພັນເນາະ. ທາງທີ່ດີເນາະ ມັນມີແບບນີ້ແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງອະນຸລັກຮັກສາເອົາໄວ້ເນາະ ເພື່ອຫຍັງ? ເພື່ອເພິ່ງພາຜົນປະໂຫຍດເຊິ່ງກັນແລະກັນເນາະ. ເຈຍໂຕນີ້ມັນເປັນເຈຍທີ່ກິນພືດ ກິນແມງໄມ້ ມັນກໍໄປກິນແມງໄມ້ຢູ່ໄຮ່ທົ່ງນາຮົ້ວສວນ ທີ່ເປັນແມງໄມ້ໄປເກາະຕິດກັນນະເນາະ ເປັນໂຕ ອາດຈະເອີ້ນວ່າເປັນສັດຕູພືດຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍດີເນາະ ມັນກິນໄປແລ້ວ ແລ້ວອັນນີ້ມັນກັບມາຖ້ຳ ກັບມາຂີ້ຢູ່ໃນຖ້ຳ ແລ້ວກໍເປັນສິນຄ້າໃຫ້ເຮົາສາມາດເອົາໄປປະກອບອາຊີບ ແລະກໍສົ່ງຂາຍໄດ້. ຮູ້ບໍ່ເນາະວ່າເຈຍ ຂີ້ເຈຍເນາະ ມັນມີມູນລະຄ່າຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ ເຮົາສົ່ງຂາຍໃຫ້ທາງຈີນ ເພິ່ນສົ່ງຂາຍທາງຈີນໄດ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ຄືເປັນສິນຄ້າໃຫ້ສ້າງລາຍໄດ້ໃຫ້ປະຊາຊົນ ສ້າງລາຍໄດ້ໃຫ້ກັບພໍ່ເພິ່ນ. ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍສຳປະທານ ແລະເພິ່ນກໍໄດ້ຈ່າຍສ່ວນ ແບ່ງສ່ວນໃຫ້ກັບໜ່ວຍງານຂອງເພິ່ນທີ່ຮັບຜິດຊອບເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືມັນຈະເປັນການເກື້ອກູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ແລ້ວກໍເປັນປະໂຫຍດໃນການສ້າງລາຍໄດ້. ໂອ້ ຂ້ອຍຕື່ນຕັນໃຈອີ່ຫຼີເນາະ ທີ່ໄດ້ມາເຫັນແບບນີ້ ແລ້ວກໍ ໂອ້ ໂອ້ ນົກແອ່ນກໍຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ. ທີ່ສຸດຂອງທີ່ສຸດ.
ຍັງບໍ່ມີວີ່ແວວຊິໝົດເລີຍ.
Amazing ອີ່ຫຼີ.
ມາຄັ້ງນີ້ເນາະ ກໍຖືໄດ້ວ່າເປັນປະສົບການອັນໃໝ່ຂອງການມາທ່ຽວ ແລະກໍເປັນສິ່ງໃໝ່ເນາະທີ່ໄດ້ເຫັນ ແລະກໍເປັນສິ່ງໃໝ່ທີ່ໄດ້ເຮັດ ກໍຄືໄດ້ມາເຫັນໂຕເຈຍບິນອອກຈາກປາກຖ້ຳຍາມບັນຍາກາດຄ່າຍແລງແບບນີ້ເນາະ. ໂຕເຈຍນີ້ນັບບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍຄືວ່າໃຫ້ເດົາເລີຍເນາະ ເປັນລ້ານກວ່າໂຕເລີຍເນາະ ທີ່ຢູ່ໃນປາກຖ້ຳ. ແຕ່ນີ້ມາຕັ້ງແຕ່ບິນເຈຍເລີ່ມບິນອອກມາ ໜ້າຈະແມ່ນເປັນເວລາ 6 ໂມງຫຍັງເນາະ ມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ກະ 6 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ກໍຖືໄດ້ວ່າຫຼາຍນາທີເຕີບແລ້ວເນາະ ກໍຖືວ່າມັນຫ້ວຍລົງແລ້ວ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ມີຢູ່ທີ່ເມືອງລາວເນາະ ແລ້ວກໍມີຢູ່ທີ່ສະຖານທີ່ ທີ່ງົດງາມຫຼາຍເນາະ ເປັນບໍ່ຄິດເນາະວ່າຈະເຫັນພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ຢູ່ໃນບ້ານເຮົາ. ນີ້ກໍຄືຢູ່ທີ່ເມືອງເຟືອງ ແຂວງວຽງຈັນເນາະ ຫຼືເພິ່ນເອີ້ນວ່າຖ້ຳເຈຍ ຫຼືວ່າຜາຫຼວງນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດຕອນນີ້ຖືວ່າອາກາດດີຫຼາຍ ຍາມຄ້າຍແລງແລ້ວ ຕາເວັນກຳລັງໃກ້ຈະພົ້ນໜ້າດິນເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຈະຂໍອະນຸຍາດໃນການຈົບຄລິບວິດີໂອຄັ້ງນີ້ ເປັນການທ່ຽວຄັ້ງທີ່ເປັນບັນທຶກເອົາໄວ້ເລີຍວ່າ ປະທັບໃຈທີ່ສຸດເນາະ. ແລ້ວກະສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈນຳທາງພໍ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ເພິ່ນເປັນຜູ້ດູແລ ແລ້ວກະຮັກສາໂຕເຈຍໄວ້ໃນຖ້ຳນີ້ເນາະ ໄວ້ໃຫ້ຈຸເຮົາໄດ້ຮັບຊົມ ແລ້ວກະຊົມຄວາມສວຍງາມແບບນີ້. ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ມີການຮັກສາເນາະພໍ່ເນາະ ບໍ່ມີການດູແລ ແລ້ວກະບໍ່ມີການເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ ມັນອາດຈະສູນຫາຍໄປໄດ້ ເພາະເນື່ອງຈາກວ່າເຈຍມັນກໍເປັນສິນຄ້າ ແລ້ວກະມີຄວາມຕ້ອງການຂອງຄົນຢູ່ ທີ່ຈະເອົາໄປປຸງແຕ່ງອາຫານຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ເບິ່ງແຍງເອົາໄວ້ ແລ້ວກໍອະນຸລັກເອົາໄວ້. ເຈຍກໍສາມາດໄດ້ເຮັດຜົນປະໂຫຍດໃຫ້ເຮົາ ກໍຄືເຈຍຊະນິດນີ້ເປັນເຈຍທີ່ກິນພືດ ກິນແມງໄມ້ ແລ້ວມັນກັບມາຖ້ຳ ມັນກໍມາຂີ້ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມູນຂອງມັນໄປຂາຍ ເປັນການສ້າງລາຍໄດ້ເນາະ. ກໍຂໍຂອບໃຈນຳທາງພໍ່ເນາະ ພໍ່ກິນນອນເນາະ ທີ່ເພິ່ນເອື້ອອຳນວຍຄວາມສະດວກ ແລ້ວກໍໃຫ້ມາສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ມາທ່ຽວຊົມສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ກໍຖືໄດ້ວ່າຂອບໃຈສຸດໆເລີຍເນາະ. ເປັນສິ່ງທີ່ບັນລະຍາຍບໍ່ຖືກເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ເຫັນຫຼາຍແບບນີ້. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຕື່ມ ແລ້ວກໍຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບພວກເຮົາສາມຄົນຕື່ມເນາະ ລວມເຖິງຊ່ອງຂອງຂ້ອຍເອງ ໂດຍ ແລ້ວກໍຊ່ອງຂອງອ້າຍຕີ ກໍຄືຊ່ອງ The Hero ລາວ ແລ້ວກໍຊ່ອງຂອງອ້າຍ
ສົມໝາຍ ບ່າວສະຫວັນ
ບ່າວສະຫວັນເນາະ. ອັນນີ້ພວກເຮົາເດີນທາງນຳກັນໃນຄັ້ງນີ້ຢູ່ທີ່ເມືອງເຟືອງ ກໍຍັງມີອີກຫຼາຍສະຖານທີ່ທີ່ຈະນຳພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຢູ່ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈນຳທຸກທ່ານ ຂໍຂອບໃຈທຸກໄລ ຂໍຂອບໃຈທຸກຄອມເມັນ ຂໍຂອບໃຈທຸກແຊ ຫຼືວ່າມີຂໍ້ມູນຕົວໃດທີ່ບົກຜ່ອງໃນການນຳສະເໜີ ກໍສາມາດຕິຊົມເຂົ້າມາຕື່ມໄດ້ ຫຼືຈະແນະນຳເປັນສິ່ງດີໆ ກໍສາມາດຍອມຮັບຄຳຕິຊົມສະເໝີເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນວິດີໂອຖັດໄປ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຢູ່ທີ່ຖ້ຳເຈຍ.